สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านครับผมอยู่ผมช่องสารคามดัมซิ่งครับผมช่องวิดัมซิ่งดินด่วนครับ คลิปนี้ก็ ออกมาดูบ่อดิน ขุดถึงไหนแล้วครับ อู้ โอ้ ขุดสระครับ เก็บสระไหมครับ นี่กำลัง นี่รอเป็นงานหน้าครับเก็บไหมครับ เป็นแต่เฮ็ดหน้าบ่ได้พะนะมามันสูงบด มันบ่คุม สิรอมันคุม เปิดบอดี้ใหม่ครับ นี่ก็อยู่กับ K140 LC ครับรุ่น 11 ครับผม วันนี้พาตะลุยบ่อดินครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปดูที่หน้างานครับ ถมสระครับ งานเหมาครับ เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกบางอย่างแห้งครับนี่มีน้ำพร้อมเลย บ่อดินเราแห้งๆครับ สับสองมาเลยครับ สับสองยกล้อครับ มาแล้วครับเจ้าฟูโซ่ครับ สีชมพูครับสดใสครับ ทีมงานอุ้ยสารคามดัมซิ่งให้บริการครับ บ่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปครับพี่น้อง อันนี้ว่างออกมาดูบ่อดินเลย จัดให้พี่น้องได้ดูครับ โอ้ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เอาฝน เมื่อคืนก็ตกบางอย่างแห้งครับ อยู่บ่อดินนี่เละตุ่มเปเลยครับหนทางนี่ แต่บ่อดินเฮา ขุดได้ครับแห้งครับ นี่ก็เหลือเก็บอีกนิดนึงครับเอาดินแก่นไปปูกันครับตัวนี้มันจะเป็นดินผสมครับไปเทน้ำ ดินตัวนั้นยังถมออกครับ แห้งๆครับดินแบบแห้งๆเลย วันนี้วิ่งสายๆหน่อยครับผม นี่คนละ เดี๋ยวพูดหาเที่ยวแล้ว วิ่งประมาณ10 โมงครับค่าแต่งทางครับ ฝนตกมากเมื่อคืนเลยได้แต่งทางกับน้ำมันเสาะถนนหนทาง <laughs> มีหางพร้อมวะ โอ้ มีหางพร้อมพี่น้อง ต่อไปจะคิวเจ้าร็อกกี้ครับ โอ้ฮ้อนพี่น้องฮ้อน เนี่ยคอยเขาห่มได้ไหมนะ ยืนอยู่แดด เอ้ย ตกตม ลม ได้ยินแต่เสียงถอยมาครับ ไปพร้อมกันมาพร้อมกันครับ นี่เป็นร็อกกี้ครับ ตัว5ครับ สีน้ำเงินครับ น้ำเงินแก้วครับ เดี๋ยวมาอยู่หมองเก้าเลยพี่น้องเพราะว่ามันไม่เห็น ดูด้านข้างของไมโครครับ ทางผมกับมิตรเดียด ได้เอื้องหลายตัวครับเอื้องโคกครับ ในตัวแม่ไข่เลยครับ เห็นถุงอยู่ข้างไมโครพี่น้องถุงเอื้องเนี่ยนะ ถุงเอื้องถุงเอื้อง ฟืดฟ้าครับ รถไม้ก็ งามคือจังหวะแล้วเนาะพี่น้องเนาะรถไม้ เฮ็ดจังไดก็คือครับ โอ้ก้อนนี้ไหม หึ่มลงมานี่ คนขับนั่งโคโม่ได้เลย ก้อนบักใหญ่เลย อุ้มขึ้นมามัน ดีก้อนครับ เป็นตัวพี่น้องว่าได้ว่าดินไส้นี่ อันจะก้อนใหญ่ไปนี่ แต่ว่าด้านหน้าลงไปประมาณ เมตรหนึ่งนี่เป็น ไส้โขกงามครับ แต่ว่าด้านล่างนี่เป็นดินแข็งครับดินแก่นแข็งใส่งานเหมาสุดยอดเลย ก็เลยเลือกเมาดินบ่อนี่ครับ เป็นดินทรายไปถมน้ำมันถมออกครับ ถมสระครับ ก็เกือบจะเสร็จแล้วครับผม วิ่งกัน3 วันครับ บ่เสร็จก็เลี้ยหน่อยครับวันนี้ครับ พรุ่งนี้น่าจะ เสร็จครับ แล้วก็ลงแปลงใหม่ต่อครับ เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปว่าแปลงนั้นอยู่ที่ไหนครับ ได้ยินเสียงคร่าวๆครับเหมือนมีรถมาครับ มาแล้วคันหนึ่งครับ อยู่ในโขกในป่าเขาก็หรอพี่น้อง แต่ว่าไปหากินในเมืองครับ เอาดินออกจากโขกจากป่าก็ หน้าฝนแบบนี้ต้อง มีบ่อดินแบบนี้นะครับ เพราะว่างานหน้าลงออกบ่ได้ครับมันหึ่มน้ำครับ บ่ได้ก็มีหางเลย นี่ดินก้อนถมออกสบายๆครับ งานเหมาครับ ก็ใส่ประมาณนี้ครับ <coughs> วิ่งไกลครับ วิ่งเข้าในเมืองครับ ก็ขุดไปด้วยแต่งไปด้วยครับ แต่งขอบงานหน้าครับเดี๋ยวด้านล่างจะลงไปเก็บอีกครั้งครับ อย่าไปหลอกว่ามาไปหลอกมาให้มันซ้ำงานล่างครับมันยังสิจะว่านเขาได้ครับ มาแล้วครับเจ้า เมกาครับ JO 5 JO 5D ครับตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบครับเทอร์โบครับ JO 5D สีมะนาวครับ เป็นรถ ไปน้ำขั้นนี้นะครับ เพราะว่าต้องไปเกลี่ยดินอยู่หน้างานครับ ส่วนมากผมจะไม่ได้ค่อยออกมาบ่อดินครับ อยู่ที่หน้างานประจำหน้างานครับขับรถไถครับ นี่ออกมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูครับ ไปเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผม เดี๋ยวคลิปนี้บ๊ายบายครับ เดี๋ยวเจอกันที่หน้างานครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ